การเรียนรู้วิธีเริ่มต้นธุรกิจไม่ใช่งานเล็กๆแต่จำเป็นหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ ในการร่วมทุนเพื่อช่วยฉันได้รวบรวมคู่มือฉบับสมบูรณ์ที่จะแนะนำคุณผ่านขั้นตอนของการเริ่มต้นธุรกิจคู่มือนี้ครอบคลุมทุกข้อกำหนดในการเริ่มต้นธุรกิจตั้งแต่เอกสารและการเงินไปจนถึงการสร้างแผนธุรกิจของคุณและขยายธุรกิจของ เขียนแผนธุรกิจแผนธุรกิจของคุณจะแมปรายละเอียดของธุรกิจของคุณรวมถึงโครงสร้างผลิตภัณฑ์หรือบริการที่คุณจะขายและวิธีที่คุณจะขายการสร้างแผนธุรกิจจะช่วยให้คุณพบอุปสรรคใดๆบนขอบฟ้าก่อนที่คุณจะกระโดดเข้าสู่การดำเนินธุรกิจสอง เลือกชื่อธุรกิจชื่อธุรกิจของคุณเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจใหม่ของคุณมันกำหนดสิ่งที่คุณจะเรียกว่าในเอกสารอย่างเป็นทางการและในแผนธุรกิจที่คุณจะแบ่งปันกับนักลงทุนเนื่องจากชื่อของคุณจะเกิดจากแผนธุรกิจและข้อเสนอของคุณจึงเป็นการดีที่สุดที่จะสร้างขึ้นหลังจากที่คุณเขียนแผนสาม เลือกโครงสร้างความเป็นเจ้าของโครงสร้างทางกฎหมายของธุรกิจของคุณอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบและภาษีที่คุณจ่ายโครงสร้างธุรกิจประเภทที่พบบ่อยที่สุดคือการเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวหุ้นส่วนบริษัทรับผิดจำกัดและบริษัทในกระบวนการเริ่มต้นธุรกิจคุณจะต้องเลือกธุรกิจที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคอ ลงทะเบียนธุรกิจของคุณการลงทะเบียนธุรกิจของคุณเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากเลือกโครงสร้างความเป็นเจ้าของด้วยวิธีนี้คุณสามารถมั่นใจได้ว่าคุณดำเนินงานภายใต้ข้อจำกัดทางกฎหมายที่สำคัญที่สุดห้า ตรวจสอบและปฏิบัติตามข้อกำหนดทางกฎหมายนอกเหนือจากการเลือกโครงสร้างทางกฎหมายและการลงทะเบียนธุรกิจของคุณแล้วยังมีข้อกำหนดอื่นๆที่ต้องปฏิบัติตามเพื่อให้แน่ใจว่าธุรกิจของคุณดำเนินธุรกิจอย่างถูกกฎหมายรวมถึงการได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจและใบอนุญาตใดๆข้อกำหนดใบอนุญาตขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมตัวอย่างเช่น สมัครขอรับทุนเมื่อคุณเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กการได้รับเงินกู้จากครอบครัวและเพื่อนอาจเพียงพออย่างไรก็ตามกิจการขนาดใหญ่จะต้องใช้เงินทุนมากขึ้นเงินทุนเริ่มต้นเป็นสิ่งสำคัญไม่ว่าคุณจะสร้างธุรกิจประเภทใดไม่ว่าคุณจะใช้ประโยชน์จากเงินกู้เงินช่วยเหลือหรือครอบครัวและเพื่อนฝูงการมีเงินทุนที่มั่นคงจะช่วยให้ ความสนุกสนานการยื่นภาษี ไม่สนุกเลยเคล็ดลับในการทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จคือการวางแผนและจัดระเบียบวัสดุองค์คุณอย่างพิถีพิถันจะลำดับความสำคัญอย่างเหมาะสม และอยู่เหนือสถานะและประสิทธิภาพของชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวเหล่านี้แต่ละชิ้นตั้งแต่การลงทะเบียนกับรัฐบาลไปจนถึงการบอกเล่าเกี่ยวกับธุรกิจของคุณไปจนถึงการตัดสินใจทา แผนธุรกิจเป็นเอกสารที่มีชีวิตที่แมปรายละเอียดของธุรกิจของคุณครอบคลุมถึงสิ่งที่ธุรกิจของคุณจะขาย โครงสร้างจะเป็นอย่างไร ตลาดมีลักษณะอย่างไร คุณวางแผนที่จะขายผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณอย่างไร เงินทุนที่คุณต้องการ ประมาณการทางการเงินของคุณคืออะไร และใบอนุญาต สัญญาเช่าและเอกสารอื่นๆ จะต้องใช้